พายุมา พายุมา พายุลมแรงมาโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า แดดก็ยังออกอยู่เลย แดดก็ออกเจิดจ้า แต่มีลมมาอย่างแรง คืออะไรกันครับ มันคืออะไรกันคะเจ้าเหมียว เหมียววิ่งกันหมดแล้ว ลมมาพายุมาอย่างแรง โอ้โหปลิวไปหมดเลยครับ ฟืนไฟ เสาไฟ ไฟพลังโซลาร์เซลล์หลวงปู่ปลิวไปหมดแล้ว ลมแรงจริงๆ แดดก็ยังออกอยู่ แต่ว่ามีลมมาแรงมาก โอ้โหอะไรกันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแดดก็ยัง เปรี้ยงๆอยู่เลยนะ ไม่มีแววว่าจะมืดจะค่ำฝนจะตก แต่ลมมาแรง เหมียวลมแรงนะครับเหมียว ถ้าฝนตกวิ่งเลยนะครับ วิ่งเลยเข้าร่มเลยนะครับแอบหาที่กำบังเลยนะ แดดก็ออกเจิดจ้าลมมายังไงเนาะ ลมมาแรง แดดก็ยังออก <laughs> ทำไงดี เนาะ เป็นภัย ธรรมชาติ ยังพอ หลบลี้หลีเลี่ยงได้เนาะไม่เป็นอะไรมากครับ แดดก็ออกเหมียวก็ เล่นได้อยู่ครับ แต่ลมแรงเท่านั้นเอง เมียก็เล่นกันอย่างสบายใจ <laughs> เล่นกันแบบสบายใจ บ้างก็เล่นบ้างก็นอนบ้างก็ขับถ่าย ตามภาษาแมวเหมียวครับแมวเหมียวแมวเหมียว ครับแมวเหมียวเตรียมพร้อมนะครับถ้าฝนตกวิ่งปิ้งเลยนะ ฝนมีฝนตกเหมือนกันครับแต่ตกไกลๆนู้นทางนู้นมืด แต่ที่นี่ แดดสว่าง แดดเจิดจ้า แดดเจิดจ้าสว่างไสว มาลมมา น้อง เพชรนิน <laughs> น้องเพชรนินเมื่อกี้วิ่งหลบ กบเขาทันไหมลูก ผมไม่ได้วิ่งเลยครับ ผมไม่ได้วิ่งเลยครับผมก็อยู่ตามภาษาผมนี่แหละ <laughs> พี่เขาวิ่งกันผมไม่รู้จะวิ่งไปไหนผมก็หลบอยู่ตรงนี้ครับ นี่น้องอะไร น้องบุญชัย บุญชัยนั่งอยู่ตรงนี้แต่งตัวครับ ทองขาว สำริด ทรัพย์ทวี บุญชอบ บุญทวี บุญนำชัย บุญชิด บุญชู น้องพี่ทองอ่อน ครับ มีเหมียวอยู่ตรงนี้กันครับ วันนี้ก็นำภาพบรรยากาศยามบ่ายๆ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ที่มีแดดออกแต่ลมแรง แต่ข้างนอกร้อนอยู่เลย ร้อน แต่ลมแรงไม่มีฝน ขอให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอทุกท่านจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขสมปรารถนาทุกประการเทอญ